เอ้ย ใส่คือมิดซีรีส์แท้ เอ้า มันใส่ดันหรือยัง หรือตัวเจ้าของ เอ้า พี่น้อง มีแต้มแล้วครับ แต้มหนึ่งครับ เอ้า มีแต้มหนึ่งครับ น้อยกว่าหมากคูนอยู่พี่น้อง แต้มนี่ ใส่ก็บ่ดันบ่หยังนะครับ ปกติ เอา เอา โอ้ย แต้ม ดอกอย่างดี เอ้า พี่น้อง ว้าย ไอ้ บักเอฟครับ บักเอฟครับ พี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่ง โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆ ครับ คือเก่าครับ ยามปลาไหล เหยื่อก็สิเป็นตัวเก่านะครับ จากนั่นแหละ สูตรมื้อวานเนี่ย แต่ว่าหั้งตำใหม่ บ่ได้ใส่อันเก่าครับ มาไกลอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ไกลจากหมู่บ้านก็หลายโลอยู่ครับ ที่ว่า 10 กว่านะครับ ไปครับ หลังแรกแหกมัน สิเป็นจั่งใด โชว์ใส่บ่ได้พี่น้อง โอ้ มันยังมันกุ้งหรือยังเนี่ย บักหอยหน่วยใหญ่ดีเลย มันกุ้งหรือมันปลาซิวเนี่ย เอาชมครับ หลังแรกแหกมัน สิมันบ่ เป็นตามีบ่พี่น้อง มิดซีรีครับ หลังแรก ไป หลังสองครับ เปิดหัวมาคือเป็นจั่งซี้เนาะ <laughs> ไปครับ ลุ้นหลังสองกัน เบิ่งหลังสองครับ สิเป็นจั่งใด หลังสอง ไม้ก็ประมาณนี้พี่น้อง นี่ก็ใบบัวปกไว้เนาะ เอ้ย ใส่คือมิดซีรีส์แท้ เอ้า มันใส่ดันหรือยัง หรือตัวเจ้าของ เอ้า พี่น้อง มีแต้มแล้วครับ แต้มหนึ่งครับผม สวยๆ ครับนี่ โอ้ ใหญ่ๆ ถือว่าใหญ่ครับ ถือว่าสวยครับ นี่ครับ ได้การ ได้การครับ สูตรเหยื่อครอบจักรวาลพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเป็นเขียดเป็นหยังเอาฟิตใส่ตู้ไว้แล้วล่ะครับ ใส่ช่องฟิตไว้เลยครับ ฟิตใส่ตู้ ไปครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ มาเบิ่งหลังสามครับ นี่ครับ มื้อวานบ่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาพี่น้อง จกหญ้าไซบาดแขนว่าซั่น ฝนตกนะครับ น้ำขึ้นนิดหน่อย ขึ้นอยู่ ถือว่าขึ้น ลุ้นครับ หลังสาม ใสคือมิดแท้ครับ เอ้า มีแต้มหนึ่งครับ น้อยกว่าหมากคูนอยู่พี่น้อง แต้ม เอ้า ถือว่ายังดีนะครับผม นี่ ไปครับ ลุ้นกันต่อ หลังที่สี่ เอาจาน พี่น้อง หลังที่สี่ก็ใกล้ๆ กันนี่ครับ กับหลังที่สาม บ่มีหม่องใส่ครับ บ่มีหม่องใส่คือหยัง เพราะว่าเสื้อบ่ได้เอามา จกหญ้าไซบัดนี้ โอ้ เจ็บว่าซั่น บาดปึ๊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 ดอยู่พี่น้อง ลุ้นนำกันครับ เป็นจั่งใด ใส่ก็บ่ดันบ่หยังล่ะครับ ปกติ เอา เอา โอ้ย แต้มใหญ่กว่าหว่างหนึ่งหน่อยหนึ่งครับ เอา ถือว่าดีเนาะ ขี้ฝุ่นมันหลายพี่น้อง มันเข้ามาอั้นงาเบิ่ง นี่ครับ ยังถือว่าดีอยู่ครับ เอาไปปล่อย อันนี้ ปล่อยสาพุ้นล่ะพี่น้อง ไปครับ หลังที่ห้า สี่หลัง พลาดไปหลังหนึ่งครับ พลาดหลัง หลังห้าครับ เป็นจั่งใดพี่น้อง นี่ครับ หลังห้า โชว์ใส่บ่ได้ครับ ย้าน ย้าน <laughs> นี่กลางไม้เอ้ยพี่น้อง ย้านมื่นอยู่ นั่น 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 โอ้ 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 ดอกอย่างดี เอ้า พี่น้อง ว้าย ไอ้ บักเอฟครับ บักเอฟครับ พี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่ง โอ้ย ขนาดแนวอั้นงาบักหลายอันนี้พี่น้อง นี่ อยู่นี่ครับ สภาพหมาย เป็นไอ้จอกแหนอั้นงามันไหมครับ สงสัยอดใจบ่ไหวครับ มันใส่บั้งลันบ่รู้ว่าสิเข้าบ่ครับ หมายบั้งลันเลย หมายหยังนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง บักเอฟครับ นี่ครับ โอ้ย ไปครับ ไปกันต่อ ใหญ่เลยครับ หลังนี้หกครับ ใส่ไปซื้ออันนี้พี่น้อง บ่มีหม่องใส่หลังที่หกนี่ นี่ครับ คือโอ้โห โอ้ เหียงละงางอยู่ บ่คือเด้อ เหียงละงางครับตุ่ม มาใส่ถิ่มมาซื้อได้หลัง บ่มีหม่องใส่ครับ สิยับไปพุ่นก็เสือบ่ได้เอามาจก คมนี่ไงนี่พี่น้อง อย่าใส่ ไปครับ ลุ้นกันต่อ หลังที่เจ็ดครับ ครับ หกหลัง พลาดสองพี่น้อง เบิ่ง หม่องนี้ หม่องนี้ผมใส่ไปสามหลังเลยครับ มันเป็นคลองน้อยๆ จักสิมีบ่มีพี่น้อง ใส่ยาวไปสามหลังเลยนะครับ เอาลุ้นนำกันครับผม สิเป็นจั่งใด หลังแรกของหม่องนี้ครับ โอ้ บ่มีครับผม ไปครับ ลุ้นกันต่อ <laughs> บ่คือครับ หลังแรก ไปพี่น้อง หลังแรก นั่นละ เบิ่งหลังสองครับ เป็นจั่งใดหลังสอง ใสคือนิ่งกิ๊บคักแท้ครับ นี่ไหม โอ้ ใส่ไว้อยู่เด้ ใสนิ่งกิ๊บเลยครับ โอ้ มันแต่มีเอียนบ่เนาะ โอ้ น้ำกี่คือหัวตะมาครับ คือบ่มีเอียน มันบ่ขึ้นมานำ ไปครับ ลุ้นต่อ หลังสุดท้ายหม่องนี้ เขาครับ บ่เป็นตาหรอกครับพี่น้อง ฝนตกก็บ่พอได้น้ำ มีขังแค่ส่ำนี้เองเนี่ยครับ นี่ไปฮอด ขังส่ำนี้ครับ หม่องนั้นก็บ่มีฮอดหยัง เอ้า หมานนะปู่เอ้ย ส่งกลับมากว้างมาไกลนะครับ เฮ้ย สงสัยบ่มีเอี่ยนครับ นี่นี่ ไปครับผม เหลืออีกสองหลังเนาะ เหลืออีกสองหลังครับ ไปลุ้นกัน เป็นจั่งใด ก็ได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งครับ สีงามๆ มานะครับ ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นกัน เป็นจั่งใด อีกสองหลัง เนี่ยเอามาแล้วเก้าหลังครับผม หลังที่ 10 พี่น้อง เป็นจั่งใดนะครับ ชมกันครับ น้ำขอดครับ เพิ่นสูบ บ่ฮู้สิมีบ่พี่น้อง จะแม่นหม่องนี้บ่เด้อ ควาย โอ้ แม่นอยู่ นี่ครับ จักคือบ่คือพี่น้อง ใส่คือนั่นแท้ ใส่คือนี่ครับ โอ้ บ่คือครับ บ่มีพี่น้อง ไปครับ ลุ้นกันต่อ ไปครับ เบิ่งหลังสุดท้ายพี่น้อง ลุ้นกัน อยู่นี่ครับ หลังสุดท้าย พอได้อยู่ครับมื้อนี้ ไปครับ สิเป็นจั่งใด หลังสุดท้าย ตะกี้ก็มาแทงแต่นี่เด้อครับ เดี๋ยวนี้จักมีบ่มีบ่ครับ ใส่ดันติพี่น้อง ใส่ดันนี่ตัวเจ้าของ ไป เอาชมครับ เอา บ่ตั๋วครับ มีอยู่ครับผม บ่ตั๋ว บ่ตั๋ว หนึ่งแต้มสวยๆ ครับ ตะกี้มาแทงเอาแต่นี่ครับพี่น้อง ตอนน้ำแห้ง นี่ครับ สวยๆ แต้มหนึ่ง ไปครับผม ลุ้น เบิดแล้วพี่น้อง เข้ามาชม เข้ามานั่นก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์หน่อยเด้อครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สิไปต่อได้กับพี่น้องท่านที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สิได้เฮ็ดต่อไปมีกำลังใจนะครับ มื้อหน้าสิไปไสก็รอชมครับผม ติดตามกันเอาไว้นะครับ สิพาไปไสใส่เบ็ดหรืออิหยังจั่งใดนะครับ ใส่หม่องใดไปครับผม มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ